สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้กับมาพบกับสองเกลอส่อ channel เลยครับ มื้อนี้สิพามายามตรงครับ ก็เคยมายามแหละครับ ปีที่แล้ว ปีนี้ปลากำลังลงครับ มันสิได้บ่ได้กะ ไปเบื้องน้ำครับ ตอนนี้กำลังสียามครับ
ไปอยู่
มากับพอไหวครับเจ้าของหน้าเพันกับ
ไปอยู่ข้างไหนก็ได้ที่มื่อนี่ย่างไปหันย่างไปหันที่มื่อนี่
ลุงรัดครับ สิไปเอาขึ้นมาครับหมองนี้ครับ
ย่างไป
เดี๋ยวสิเริ่มแล้วครับแก้แล้วเริ่มแก้แล้วครับ
ต้องไหม
เริ่มเริ่มครับ มือไหม อาจจะดึงขึ้นไปครับ นี่ครับพี่ที่เฮ็ดครับ เฮ็ดผู้เดียวได้เลยครับแต่ว่ามือนี้อยาก ให้มาเบิ่งน้ำซื่อๆ ดึงมาครับดึงมา น้ำก็แห้งครับช่วงนี้ มันโดด เดียวมันวะ
เนี่ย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 ก็ เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ ต้องว่าจะน่าหน่อยยังไง
แก้ดีบ่แก้ดีบ่ โอ้พี่ปลาครับพี่
กูหันกูหันละแค่เดี๋ยวมาจะรถแค่เดี๋ยวไหมรถ
เฮ้
กูหันอยู่หันเลย
นี่บ่
เนี่ยละสักทีละปลาน้ำสักทีละ ไปถึงเอาใครเอา มาทุกไงไปที่นี่ที่เนี่ย เห็นมันพูดมันน้ำพูด ก่อนนี้มาถึงปีแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาเรื่อย
เอาไปไปช่วยทางไหนไป ไปไหนช่วย
ปลาเป็นที่ไรปลาหวาน
ต้องไล่ไล่จากผุนมา หักเลย
เออดึงตีเงี้ยแล้ว
ต้องต้องเอาน้ำเงี้ยออกน้ำแล้ว
ยังแยกออกครับ
มันหลายมันมันดูคล้องเนาะ บาดนี้เขาก็ค่อยเทปลาเส้นนี้บ่
แค่ปลาเส้นนี้
ค่อยไล่มันมาแมันบ่
แม่น ตอดปลาเขามาก่อน ตีเงี้ยออก
ว่าจากก็ปีละ ว่าที่แรกไหมแย่ฟางใช่ไหม
เออ
มันไปถึงต้นตรงคุณไหม
ปูใหญ่ครับตัวเกือบโลครับ
โอ้ปลาบูตัวใหญ่เลย
เออ
ปลาช่อนอุ้ยหลายครับปลาคอกับนี่ครับปลารดปลารดหลาย
เอามาทำมา ดีก็ อีกสองว่างใช่ไหม วันตักเอาเลี้ยงได้เทบ่ได้มันหนัก
อันนี้อันสองเนาะ
สองครับ
โอ้มันมีมันมีสองสองทอเนาะ
มีสองคู่ ก็ต้องมีสองตรง ครับสิบ เอาแหนออกคือเก่าครับ
อืม แต่ผู้เดียวยากตัวนี้
เนี่ยยุกก็เฮ็ดได้อยู่ ปลามันข้าม มันไปไหน มันตันอยู่บ่ มันตันมันนะ
เงียตัน
ไล่ไปบ่
ตัวนี้เงี้ยตันยานว่าเขาอยู่ป่าเนี่ย
มันตัน
พุ่นปลาที่อยู่ช่วงพุ่นละ เพราะว่ามันตันนี่ไว้ปะ
ถ้ามันบ่เข้านี่มันกับมันกับแล่นออกขึ้นได้
บอกขึ้นหรอกมันตรงนี้
หลังจากยามสองตรงแล้วครับก็ได้ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาบูใหญ่ตัวหนึ่งครับปลาลดก็หลายเติบอยู่ครับมื้อนี้ บ่คักปานใดก็ได้หลายโลอยู่ นี่พนักงานเรียกพร้อมครับนี่ อยู่ข้างล่างก็สิใส่ตรง เพื่อมือหลังไปครับ
ได้วะ
คุณพอไหวครับ ห้อยทัดก็สิใส่ตรงต่อไปครับ เมื่อหลังก็สิได้มายามใหม่ครับ
เดี๋ยวมันเบาปะ
น้ำก็แห้งครับ เอามาเทใส่กะละมังล่ะครับ ก็ได้แน่ครับ
วันเต็มเลยว่า
แต่ว่ามือว่านได้หลายเลยครับ
สองกะละมัง
ก็มีปลาลด ปลาหมอปลาสลิดปลาบู ปลาช่อนครับ ก็พอได้ไปกินครับ หลังจากยามตรงแล้วกะ ให้เบิ่งบรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ทุ่งนาเขากำลังม่านครับ บรรยากาศสวยมากครับ กะเบิ่งไปรอบๆครับ สำหรับมื้อนี้สองเกอสอ channel กะล่าล่ะครับ กะไปกับบรรยากาศ ทุ่งนาสวยๆครับบัดดีครับ